ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบแล้วก็ เอฟ ซี หมดสุขุสุขคนครับ อยู่กับช่องนายรถไฟฟอร์ดเด็กเช่นเคย และขอกราบสวัสดีนะครับเป็นหนึ่งช่องทางนะครับแฟนเพจเฟซบุ๊กนายรถไถฟอร์ดไว้น้ำกันแล้วกันนะครับ เอาโซ่เด่นเกินกันหน้าเหมือนเดิมครับ กับขีดินทรายขาวจุนปูนพี่น้อง บ่ค่อยไงปานใดครับหลังจากฝนตกมาวางสี่ห้ามื้อมาหันนะครับ ซุ่มเอาการครับได้การได้บาทนี่เอ้ย อยากอืดครับบาทนี่ เปี้ยงกะไหล แล้วก็หน้างานทางคูเมืองครับ กับหน้างานเหมา สิบเอ็ดใบเทาพี่น้อง หน้าสองงานนะครับ อ่านี่เจ้าของหน้า นี่ครับเข้าอีกให้หนึ่งนะครับผม อันนี้เอือกคนหน้าไหมครับเอ้ย สำหรับให้นี่ก็ จะไล่ระดับไหมนะครับบอน ห้อยพังคันหน้าลงไปนะครับจะปั้นคู่คันหน้าไหมนะครับผม แล้วก็ไล่ระดับหน้าดินนะครับ โอ้ย บรรยากาศฟ้า ครึ้มๆครับเมื่อนี้มือว่างผ่อนจะแจ้งก็ ฝน ตกลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็พายุฤดูร้อนกำลังเข้านะครับผม ก็ ให้พี่น้องดูแล นะครับ ตัวเองเลยนะครับผมดูแล ร่างกายตัวเองก่อนนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงดูครับครับ ช่วงนี้ก็ ลมพายุก็กำลังแห้งนะครับผมเอ่อ ขอให้พี่น้องระมัดระวังนำนะครับผม โอ้โก้ยเล่น เอา หลังจากว่าได้ลงคลิปโดนครับพี่น้อง วางอาทิตย์ว่างหัน ตาเราก็หยุดนะครับผมเพราะว่าอยู่บ้านเรามีงานนะครับ เกี่ยวกับงานบุญงานบวชนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยได้หยุดงานไปนะครับผม นี่ เริ่มปาดตีนแล้วครับบาดนี้ ครับผม <coughs> โอ้ ปาดตีนออกแล้ว คันหน้าสูงบักย่างคักเลยครับบาดนี้ หน้าโคกต้องระดับนี้นะครับต้องสูงสูงง่ายๆนะครับผมจังสิเอาน้ำอยู่นะครับผม เพราะว่า หากยูคามันหลายนะครับ เวลาน้ำเสาะมานี่เอาบ่อยู่นะครับผม มีแต่ขากไปหน้านะครับต้องเป็นดินทรายแบบนี้ คราวเดียวแหละครับ เอาแดดออกแล้วพี่น้อง ไถอย่างต่ำก็สองรอบนะครับ สะดินข้างคะนาออกมาให้มันได้เยอะๆนะครับมันจะได้ระดับ ที่เสมอสวยงามนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคของ แต่ละอาจารย์ละท่านนะครับผมสำหรับ อาจารย์บุญท่านนี่เราก็ สุดยอดครับป๋าบุญท่านเรานี่ หนึ่งในตองอูคือกันล่ะครับพี่น้อง ใน อ่า มันดินทรายอืดครับ มัน มันเหลวโพดนะครับผมดินบางลักษณะแล้ว อันนี้หญ้านา อาจจะไถเอาดินที่ว่ามันโนนนะครับออก เวลาดันจะ ได้ง่ายนะครับ ไถเอาดินไว้ นะครับผม นะโอเคครับพี่น้องสำหรับผู้ใดชอบที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบ ไว้เท่านี้นะครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ